อุ๊ย ท่านผู้ชมคะเรือลำนี้ไม่จอดให้พักแน่นอนค่ะ เพราะล่าสุดนะคะ หนุ่มท็อปทศพลและก้อยอรัชพรทำเอาเหล่าแฟนคลับใจฟูอีกครั้ง อยู่ดีๆนะคะ สาวก้อยอรัชพรก็ลงสตอรี่ไปดูภาพยนตร์เรื่องเสือนะคะ ที่หนุ่มท็อปได้ร่วมแสดงอยู่ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ จุดที่แฟนๆกรี๊ดกันหนักไม่ใช่แค่ไปดูหนังนะคะ แต่เป็นเพราะแคปชั่นสตอรี่ชวนจิ้นแบบสุดๆเลยค่ะโดยสาวก้อยนะคะได้ลงสตอรี่แท็กถึงท็อปและทีมงานภาพยนตร์พร้อมข้อความว่ายอมแล้วสะใจร้อยล้านรออยู่ บอกเลยว่าพลัง support แบบนี้ใครจะไม่ใจเต้นใช่ไหมล่ะคะ และที่เด็ดไปกว่านั้นคือแฟนๆแอบสังเกตว่าก้อยดูหนังเรื่องนี้อย่างตั้งใจมาก เออ เหมือนจะดูเสืออย่างเดียวหรือว่าดูใครบางคนในหนังหรือเปล่านะอ่ะ เรามาดูฝั่งของเฮียท็อปก็ไม่แพ้กันค่ะ หลังจากก้อยลงสตอรี่ไปได้ไม่นาน หนุ่มท็อปทศพลก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆต้องรอค่ะ เขารีบแชร์สตอรี่นั้นกลับ พร้อมข้อความว่าขอบคุณทั้งสองคนที่ support นะครับ และที่แฟนคลับสังเกตคือมีอีโมจิหัวใจสีขาวด้วยค่ะ ตามด้วยก้มคำนับ น้ำตาคลอ ยกมือไหว้ และสุดท้ายคือหน้ามีหัวใจล้อมรอบอยู่ค่ะ แฟนๆนั้นได้ถึงคอมเมนต์กันรัวๆว่าอีโมจิอันแรกกับอันสุดท้ายงุยหรือจะเป็นอันนี้นะคะฮันแน่ลูกพี่ก้อยเขาเคยไปดูหนังเรื่องอื่นแล้วแท็กนักแสดงแบบนี้ปะห้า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 คืออยากจะแท็กชื่อที่สองแน่ๆแหละ แต่ต้องแท็กให้มันครบๆหน่อยเดี๋ยวจะดูจงใจเกินไปพร้อมอีโมจิขำสี่อันค่ะ อินกับคู่นี้จังเขินแทน หรือจะเป็นสามคอมเมนต์นี้นะคะ โคตรจะเข้ากัน พร้อมอีโมจิสุดท้ายที่ท็อปได้วางไว้ด้วยค่ะ รู้แหละว่ามีใจวงเล็บเหมือนเรา โคตรจะเข้ากันฮิฮิยิ้มจนฟันเหยินเป็นม้าแล้ว เอาเป็นว่าทุกคนก็ฟันเหยินเหมือนกันหมดเลยค่ะโมเมนต์นี้และก็ยังมีคอมเมนต์ฟินๆอีกหลายอันเลยค่ะ ถึงแม้ความสัมพันธ์จะชัดเจนแต่ยังชวนจิ้นไม่เลิก แม้ก่อนหน้านี้หนุ่มท็อปจะได้สัมภาษณ์ย้ำว่าเป็นแค่เพื่อนกันครับ แต่หลังจากสตอรี่ล่าสุดนี้ออกมานะคะทำเอาเหล่าแฟนคลับฟินจิกหมอนตามๆกันไปเลยค่ะ ยกไม้พายกันแทบไม่ทันเลยหลายคนคงเห็นสัญญาณไฟแดงที่รู้ว่าเคมีแรงมาก เรียกได้ว่าทุกโพสทุกแอคชั่นของทั้งคู่นะคะ คือเชื้อเพลิงเติมเรือให้แล่นต่อไปแบบไม่มีวันจอดแน่นอนค่ะ เอาสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูภาพยนตร์เรื่องเสือนะคะ ต้องรีบไปดูแล้วนะ ยังมีโมเมนต์เบื้องหลังที่ทำให้หัวใจคนดูละลายไปด้วย ส่วนเรือท็อปก้อยจะแล่นไปถึงไหน จะมีสตอรี่หรือโมเมนต์ไปให้แฟนๆฟินอีกเมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามให้ดีค่ะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้เสียงพายยังไม่เงียบแน่นอน เพราะแฟนคลับพร้อมใจพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เรือท็อปก้อยแล่นต่อไม่รอแล้วนะ